ต้มเส้นขนมจีนค่ะ จะกินกับส้มตำนะคะทุกคน มึง อันนี้กับต้มไข่ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคน มาค่ะ ก่อนที่สิมาคุยกัน มากินส้มตำกันก่อนเนาะค่ะ หิวหลาย เมื่อยปากสิบ่ออกค่ะทุกคน บ่ทันได้กินข้าวเช้า ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ตอบคอมเมนต์แหน่จั่งซี้นะค่ะ ก็ยังบ่ทันได้กินข้าว เมื่อยค่ะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวสิมากินส้มตำนะคะ Wilaiguyก็มีผักก็มีนี่ค่ะ ถั่วงอก
It raining.
Huh?
Why not let him in? It's raining.
Didn't know. I didn't know he's there. แล้วก็ผัก แม่ก็บ่ฮู้แล้ว แม่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ลูกสาวว่าคือบ่ให้แมวเข้ามาในบ้าน เอ้า แม่บ่เห็นแมวได้ล่ะ <laughs> แม่ก็มัวแต่ยุ่งๆ ผักนี่ก็มีส่ำนี่ล่ะค่ะ แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็ปูอัดนะคะทุกคน ลืมลวกกุ้งค่ะทุกคน แล้วก็มีขนมจีนนำเนาะค่ะ หิวหลาย มาค่ะ มากินกันก่อน มากินนำกันเด้อค่ะ ขนมจีน แม่บันได้เป็นจั่งซี้นะคะ เพิ่งให้กินได้ก็ถามหา คันเห็นเฮากินหยัง หิวหลายค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้UK ค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าคะ Wilaiguyก็คือเก่าๆค่ะทุกคน อยู่ต่างประเทศนี่ โอ้ยเนาะ ชีวิตรันทด เว้าถึงว่ารันทดเลยค่ะ เว้าถึงว่าใช้ได้เลยค่ะ คำนี้นี่ <laughs> โอ้ย ไผโชคดีวาสนาดีเนาะ ได้ผัวฝรั่งคนต่างชาติ มีฐานะดูแลได้ ก็ถือว่าโชคดีไปเนาะค่ะ มาเจอ Wilaiguyนี่หนักหนักอีหลีค่ะทุกคน นี่แหละเขาว่า คนจนก็มี คนรวยก็มี คนก็จะคิด อุ๊ย ได้ผัวฝรั่งทั้งทีได้แบบนี้นะ จะบอกว่า เขาก็บ่ได้ต่างกันอิหยังจากคือคนไทยเฮาดอกค่ะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างคนส่วนหลาย Wilaiguyเบิ่งว่าคนต่างชาติเขาเรียกว่าหยัง เขาบ่ค่อยใช้ความรุนแรง เว้าง่ายๆว่าเขาบ่ค่อยใช้ความรุนแรง อิหยังมาก็บ่ค่อยใช้ความรุนแรงนะคะ สำหรับตัว Wilaiguy Wilaiguyคิดว่า Wilaiguyอาจจะบ่เจอก็ได้จั่งซี้เนาะค่ะ อาจจะมี แต่ Wilaiguyบ่เคยเจอ แล้วก็ขอให้อย่าเจอจั่งซี้นะคะ <laughs> บ่มักเลย ย้านจั่งซี้นะคะ ก็โชคดีอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ที่ว่า Wilaiguyบ่เจอคนที่ว่าอารมณ์ร้ายแบบนี้นะคะ Wilaiguyก็ถือว่าตัวเองโชคดีอย่างหนึ่ง แต่อยู่อย่างหนึ่งคือวาสนาบ่ดีก็คือว่า นี่เรื่องนี้แหละค่ะ เรื่องเงินเงินทองทอง โอ้ย เฮ้ย อีกแล้วเฮ้ย ไผที่เข้ามาฟังเรื่องราวของ Wilaiguyแล้วก็บ่สบายใจ หรือว่าบ่มักจั่งซี้นะคะ ก็เว้าแต่เรื่องเศร้าๆ เว้าแต่เรื่องทุกข์ใจ บ่มีเรื่องอื่นสิเว้าแล้วบ่ นู่นนี่นั่น ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ทุกข์ใจอีหลีค่ะทุกคน เรื่องเงินเงินทองทองนี่ เงินเงินทองทองนี่มันเป็นปัจจัยหนึ่งในครอบครัว Wilaiguyเลยค่ะทุกคน นี่ก็เมื่อวานนี่ก็ Wilaiguyก็ไปเบิ่งตั๋วเครื่องบินเนาะค่ะ ไปเบิ่งตั๋วเครื่องบิน โอ้ย บอกเลย หูย อีกแล้วล่ะค่ะทุกคน 800 กว่าปอนด์ขึ้น 800 900 1,000 เห็นตั๋วเครื่องบินแบบนี้แล้ว ตอนใดปีใด Wilaiguyสิได้กลับบ้านเนาะค่ะทุกคน โอ้ย อีหลี ไผที่ว่ามีเงินมีหยัง เขาก็โชคดีไปนะคะ ก็คือ Wilaiguyคุยกับคุณเปรี้ยวเนาะ คุณเปรี้ยว เพิ่นเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เนาะ สาวอีสาน Life in Sweden บ่ Wilaguyก็หลง Wilaguyก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่ว่าเป็นเพื่อนร่วมช่องอีกช่องหนึ่งที่ Wilaguyจะคอยปรึกษาอีหยังในการทำ YouTube นำกันเนาะค่ะ ว่าเฮ็ดแบบใดดีนู่นนี่นั่นนะคะ กับเพิ่น แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นนี่ เพิ่นมีธุรกิจเนาะค่ะ ธุรกิจก็เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจเฮ็ดนวดเจ้าของเอง ก็ใช่ว่าเพิ่นจะบ่ประหยัด เพิ่นก็ต้องประหยัดนู่นนี่นั่น เพิ่นมีธุรกิจเป็นของเจ้าของ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเพิ่นก็หลายคือกัน เพิ่นก็ต้องประหยัดคือกัน อีก Wilaguyก็มาคิดเนาะ ก็คุณเปียวเพิ่นก็แนะนำ Wilaguyมาหลายเทื่อแล้วแหละค่ะ ว่าให้ Wilaguyไปเรียนนวด แล้วก็เฮ็ดนวด มันมีรายได้ดี มันก็สามารถสิได้มาดำรงชีวิตเฮา ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ พอมาถึงจุดๆหนึ่งเฮาก็ได้มีเงินไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วก็ไปท่องเที่ยวตามที่เฮาต้องการเนาะค่ะ คุณเปียวก็เว้าสู่ฟัง แต่ Wilaguyก็บอกว่า Wilaguyยังบ่ทันมีโอกาสนั่นจั่งซี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ Wilaguyก็อาจจะอยากไปนวดคือกันจั่งซี้นะ มันยังบ่ทันถึงเวลา Wilaguyมั้ง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเฮ็ดยังบ่ทันได้นะคะ มันสิเฮ็ดหยังก็ โอ้ เกรงใจสามี สิไปเฮ็ดหยังก็ โอ้ เกรงใจสามี มันเป็นจั่งซั้น ไผเป็นคือ Wilaguyแน่ บางคนที่เขาคิดว่า ไปเฮ็ดโลด อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปจั่งซี้นะ บางคนเขาบ่ได้เจอสถานการณ์คือ Wilaguy เขาอาจจะเว้าได้นะคะทุกคน Wilaguyเว้าถึงว่าไผก็ซ่างที่บ่ได้เจอสถานการณ์คือ Wilaguy บางคนเขาอาจจะบ่เข้าใจนะคะ บ่ได้อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เขาอาจจะบ่เข้าใจว่าการใช้ชีวิตคู่แบบ Wilaguyนี่มันเป็นแบบนี้ แล้วมันบ่สามารถตัดสินใจอิหยังเองได้บางเทื่อจั่งซี้นะคะ แล้วคัน Wilaguyตัดสินใจสิเฮ็ดอิหยังลงไป บางเทื่อมันก็คิดสงสารลูก สงสารเต้า สงสารสามีนำ แล้ว Wilaguyก็บอกสามีอยู่ว่า โอ้ Wilaguyอยากกลับเมืองไทย Wilaguyก็เลยว่าซี้ สามีก็เลยไปเบิ่งตั๋ว สามีเลยว่า โอ้ ตั๋วแพงแฮง มันก็บ่แม่นแค่ว่าโต Wilaguy แล้วทีนี้ก็ใส่ลูกอีก ลูกก็บ่ได้ไปไสเลย จนเท่าๆกันกับ Wilaguy Wilaguyก็เลยอยากให้ลูกกับสามีไปนำ นี่ก็ต้องหาเงินอีกแหละค่ะทุกคน เพราะว่าค่าเครื่องบินแพงมาก บางคนที่เขามีเงินสำหรับค่าเครื่องบินนี่เขาก็จะบอกว่ามันก็ธรรมดา แพงอยู่ แต่ว่าเขาก็เป็นเรื่องธรรมดา เขาสามารถจ่ายได้เนาะค่ะ แต่สำหรับครอบครัว Wilaguy มันยากแน่ มันบ่แม่นแต่โต Wilaiguyสองคน มันมีลูกนำ คือเรื่องไปกินคือกัน ไปซื้อกับคงกับข้าว สามีก็ซื้อนั่นซื้อนี่หลาย แต่ว่าส่วนมากแล้วก็จะมีอาหารลูกจั่งซี้นะคะ อาหารลูก สามีก็เลยบอกว่า มาคุยกันต่อเนาะค่ะ เฮ็ดพิซซ่าให้ลูกสาวก่อน เสร็จหรือยังเพิ่นว่า นั่นแหละค่ะ เมื่อกี้ Wilaiguyก็ไปเฮ็ดพิซซ่าให้ลูกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Wilaiguyสาวอีสานในต่างแดนแน่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิมาเว้าต่อก็ลืมค่ะทุกคน จักสิเว้าเรื่องหยัง เดี๋ยวจะเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย